สวัสดีครับยามเย็นพี่น้อง ประตูเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาอัปเดตหน้าบ้านยามมื้อแลง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนเด้อสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุขท่านเด้อครับ พี่น้องยามมื้อแลงบรรยากาศดีดีพี่น้องหน้าบ้านนะแหมเออ เย็นสวยๆอยู่แหมเอ้ย มายางเบิงซื่อๆดอกพี่น้องเพราะว่าอั่นประตูหัวมันแล้วแล้วก็เลยพาพี่น้องมาส่องเบิงบรรยากาศบรรยากาศหยังอะนะ อืมยามมื้อแลงกับแดนเซอร์เขากำลังซ้อมมาลงโป้งเป้งอยู่พี่น้องกำลังซ้อมมาลงโป้งเป้งอยู่ พอดีสร้างเขาติดตั้งหัวเสร็จแล้ว เอฟ ซี ก็อยากชมหัวให้หยังก็ inbox เข้ามาหลาย ก็เลยจะพาเบิ่งอะล่ะอืม ประตูรั้ว ประตูรั้วเสร็จแล้วเลิศเลิศเลิศโอ้ยฝนก็สิตกคือมืดมาเถอะวะคือเป็นมืดอึมครึมอึมครึมมากเลยพี่น้อง เป็นมืดอึมครึมอึมครึมอึมครึมส่งเข่าวปะจ้า ส่งข้าว ส่งเข่าวส่งน้ำโอ้มืดมาแล้วเว้ยมืดตรึดตรึมาแล้วเว้ยมืดตรึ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 มาแล้วเว้ยปิดแล้วประตูพี่น้อง ประตูปิดแล้วจ้าปิดประตูแล้ว เพิ่มความปลอดภัยให้กับน้องนาริตะน้องโตเกียวจะได้บริเวณออกมาถนน อืม จะได้ไม่วิ่งออกมาถนนหนทางไง เพิ่มความปลอดภัย ให้น้องๆหนูๆ เพิ่มความปลอดภัยให้น้องๆหนูๆส่งงานเหรอพี่น้องแต่ว่ามือสิมาเก็บอยู่ เก็บอ่าต่างๆ detail ต่างๆ มันมีอ่าเขาเรียกหยังก่อนมันมีหม่องบุ่มจักหน่อยอยู่เพิ่นเลยสิมาเก็บให้อยู่จักหน่อยว่าซั่นเพิ่นว่า อืม สวยอยู่สวยอยู่ ยามค่ำแรง ยามมืดแรง ยามมืดแรง บ้านอีสานบ้านทุ่ง ตรงข้ามหน้าบ้านก็เป็นทุ่งนาเด้อพี่น้อง ตรงข้ามหน้าบ้านก็เป็นทุ่งนาโอ้ยหมอลำก็ซ้อมมาลงโป้งเป้งอยู่ หมอลำก็ซ้อมมาลงโป้งเป้งอยู่ บรรยากาศดีดีพี่น้อง ทางบ้านหมู่เจ้าฝนตกบ่อยู่นี่บ่บ่ตกแห้งตกพอพอซิมซี ตกพอเล่มเลพี่น้องบ่ตกแห้งแบบบึมบัมบึมบัมอะไรนะแล่นสวนไปสวนมาอยู่ บายบายนะจ๊ะคุณรถน่ารักขอให้พวกคุณเดินทางปลอดภัยนะคะ ค่ะ มืดบักคัก ฟ้ามืดก็คงบ่โดนเห็นสลาตะเวนยามเช้า น้องเอ๋ยเศร้าสายังเอา ข้าเขาบ่ฮัก อย่าฝืน พิสากอกน้ำตา ที่มันหัวออกวุ่นวุ่น ไปแล้วเขาคง บ่คืนอย่าฝืนให้เสียเวลา จะห้ามกระท้ออายจ้ามือนี้ <laughs> คอยก็เป็นบ้ามาลองเพลงผู้เดียว อันนี้ก็ส่งส่งเข่าส่งน้ำของให้พี่น้อง เอาสักครู่ปิดค่ะ เอาคือว่าเส้นเสือบ่ทำงานคือยังดับอยู่กันนะ จ๊ะ โอ้เส้นเสือบ่ทำงานอีหลี รอเส้นเสืออยู่ เป็นมาอยู่เส้นเสือมันพันร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้เสียงเขาซ้อมตุ่มต่ำตุ่มต่ำอยู่พุ่นนะพี่น้อง เสียงเขาซ้อมมาหลงโป่งเป่งอยู่ เปิดไฟก่อน ช่วงนี้ก็อยู่บ้านชูมือพี่น้อง ทั้งซ้อมทั้งเตรียมคลอดน้ำ เตรียมคลอดลูก เตรียมคลอดเตรียมเอ่ย คุณแม่แพ้ว เตรียมห้องคลอดเดี๋ยวพาไปดูเอ่อเขาซ้อม จะไปไหนคะ
ไปกระดาษจ้ะ
ไปรอเกี่ยวก่อน
เอาไปรอเกียว
ไปไปเดิน
อุ้ยไปกับพ่อจ๋าไป
อุ้ย สว่างแล้วเหรอที่เรามืดมาหลายวัน
เอ้ยยายคือหัวแล้วค่ะยาย
อ่ะเอายายใส่รองเท้า
เนี่ยยายใส่คู่หนูเนาะ
น่าใส่สีขาวเอาอยากให้ยายช่วงนี้ติดยาย
เอ้ยเนาะ
คือหอดย่ายหลาย
อืม
ไล่ไม่ตีนั่น
อะไรมาอีกแล้ว
เปิดบางหันไหมครับเปิดเปิดบางอื่นเขาจะอะไรอยู่ดิเปิดมองเก่า
ว่าแม่เพื่อนยางไปไปสั่น
ไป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 กับพ่อจ๋าไปยายจะขายตั๋วไป
ไปไป
ไป
มาไปไปส่วนไปส่วนมันแล้วไป
เออยายไปด้วย
เออยายไปยายไปยายไป
เดี๋ยวยายไปเอาน้ำข้าเปียก
ยายไปด้วย
อืมยายไปด้วย
รักยาย
ค่ะ
ยายรักไหม รักยายไหม
รักค่ะ
รักยายหลาย
อยากไล่หลายค่ะ เอาไม่เอาไม่คนล็อกประตูดิลูก
ล็อกแล้วเนาะหมามันที่ออกเขา จนเขาจะใส่น้ำใส่น้ำแล้วมันต้องล็อก
อ๋อ โอ้ยไปค่ะ ช่วงนี้รักกันค่ะ วันเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
โอ้แดนเซอร์เพียบเลย
ว้าว
แดนเซอร์เพียบเลย อย่าดำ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 อยู่นี่ค่ะจี้เขาไปไหน
ดำ กลัวทำไมดำ
เอ้าไม่ยังระบันนี่ก็ไปเลยได้บันนี่
ไปเลยไม่เป็นไร
หาดำ
วันเอาไว้
ผ้านกินนี่ยังอะนะ ยังซ้อมไม่เสร็จหรอข้างบน
บอสเตอร์เตอร์จ่ายอินเทอร์เน็ตไปผิดแล้วต้องทำยังไงอ่ะ
จ่ายผิดยังไง
จ่ายไปผิดเบอร์
อ๋อพี่หิวลูกหนูหิว
เท่าไหร่
พันเก้า
ก็ช่วยอะไรไม่ได้
ใช่ไหม
ใช่ ก็ทำใจเลย
เราจ่ายไปผิดไง
ก็ลองติดต่อเขาดู อุ๊ย
ตำมาลูก
ใครเป็นคนตำเนี่ย สีสันน่ารับประทานมากรสชาติดีไหม
ใครเป็นคน
แต่ว่าเปรี้ยว
อีออบอยากกินหลายเด้อ
ไผ่ตำ
อร่อย
เปรี้ยว
แม็กตามอร่อยมาก
ทานโนได้ยินได้ยินข่าวว่าเป็นโสดแล้วเหรอลูกเอา
ถ้าเป็นส่วนจะเห็นยินข่าวเขาไว้เนาะเดี๋ยวเราเขาโพดบนขึ้นบ่
สามชั่วโมง สามชั่วโมงโพดมันขึ้นแล้วกูก็กินอาหารอาหารหมา
แม่อันวานแม่อันวานบิ๊ก
บ่ได้กินดอก
หนูว่างไหมหนูเอาโพลิดอนให้มันกินหน่อยโพลิดอนมาสั่นใช่ไหม ก็เลยว่ามันไม่มีขายแม่ โพลิดอน
กินบ่สั่นอบ
แสงทองฟินแลนด์พร้อมแล้วพรุ่งนี้ทำการแสดงนะครับพี่น้อง พากันกินข้าวกินน้ำพี่น้อง แม่แม่มันอยู่ในวันไม่ได้โสดหลายไม่ได้โสดคนเดียวนะโสดหลายคนอยู่วันเดือนอยู่เนี่ยอืม
ทำไมบอสรู้
น้องตี้ไม่อยู่แค่สองอาทิตย์เอง
โสดหลายคนอยู่ โสดหลายคนอยู่
เอ่ยใช่ได้ไหมคะ
ไม่รู้แต่ว่าไม่รู้มันมันได้ยินข่าวว่าโสดหลายคนอยู่
โอ๊ยมีใครบ้างรายงานตัวหน่อยสิ เน็ตทีมเลิกกันแล้วเหรอ
<laughs> อันนี้สร้างเขาวันนี้ โอ้ราชนิกูลสั่งข้าวไม่ไม่ทานกับเพื่อนเหรอคะ
สั่งตั้งนานแล้วครับ เขากินส้มตำไม่ได้ค่ะ
อ๋อ เหมือนน้ำตาลเลย
ได้หนูกินมาแล้ว
เมื่อกี้เอาเอาช้อนแตะแล้วก็ชิมแล้ว น้องกินได้
ในเบื้องหน้าตากินฮอตอึ้งตำหุ่งมากินอีเวน
แต่เอื้อกินอยู่
แต่นึ่งอึ้งแห้งนักก็ตำหุ่งอีก อันนี้กินเหรอคะนี่ถ้วยนี่นะ
พี่แนนอร่อย
เอากินด้วยกันทุกคนค่ะ
พี่แนนก็กิน
ไม่แต่ว่าเมื่อกี้เหงื่อเหงื่ออะไรลงส้มตำมันนะ
ไม่ บ้าบามัว
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ไปหาส้มตำมันหยดลงแล้วนะเมื่อกี้นะ
โอ้ยบ้าบา
น้ำนัวแน่เลย
เดี๋ยวจะใส่ยาเดี๋ยวจะไปตำส้มตำให้กินค่ะ
ไม่เอาค่ะไม่กล้ากินเลยค่ะ
ไปกินคนเดียวเลย
แดนเซอร์พี่น้องแดนเซอร์พากันกินข้าวกินน้ำ กินข้าวกินน้ำซ้อมก่อนซ้อมเต้นซ้อมอะไร โอ้ชุดนี้สวยมากค่ะ
ยายจะไปขายตั๋วแล้วค่ะ
ขอเบิ้งขาเนี่ย โอ้ขากลับมาแล้ว ขาหนูคือมาแล้ว
หาหนูขึ้นมาแล้วก็ เอาแบบนี้ปะเอาแบบยายปะ เอาแบบยายปะคะ
อุ้ยแต่ตอนทอดใหม่ๆอร่อยมากเลยนะ
มาจากไหนอ่ะ
ขยะมันอะไรนั่นนี่
ไปเต้นเหรอ
เอาพ่มฉันพ่มไม่ได้ใส่ปูพ่มฉันบ่
เต้นไหม ไปเต้นไหม
ก็ได้ปูพ่มหรอมา บ่
ปูทุกรอบค่ะ
สาวเก็บเห็ดพี่น้องหน้าเพจไม่ได้คลิปเห็ด
เจวันนี้เจ๊ยาว่าเจ๊ยิงกับไป
ไม่ได้ไปเก็บแต่ว่าก็มีแคปก็มีแคปชั่นเอ้ยก็มีคอนเทนต์ได้เพิ่นน่ะ โอ้ไม่ได้แซ่บเลย อยากกินได้แต่ว่าเจ็บคอมาบ่กินดอก กีวีก็มา เป็นไงบ้างคะรอบเพลงรอบนี้เป็นไงบ้างโชว์
อืมไม่อยากสิบอกค่ะสุดยอดมากเลยต้องปาดน้ำตาแน่นอนค่ะ
อีกแล้วอีกแล้วตลอด เป็นไงบ้างคะได้ยินข่าวว่าอยากไปกินเหล้ากินเบียร์เหรอช่วงนี้ เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวเดี๋ยวบาร์เสร็จเดี๋ยวจะจัดให้ให้เป็นลุคใหม่เลย ลุคแบบพี่มีบ้างไหมต้องแบบจิบใบวันนั้นนะสินะ
ใช่ไหมถ้าบาเสร็จตรงไหนก็ไปนั่ง
ใช่เดี๋ยววอจะพาเปลี่ยนลุคแบบ ให้เป็นแบบ สีสัน
หมดแล้ว
สีงามคือเก่าเลยแบบกว่านี้อีกงามมีแต่งามแบบกว่าเดิม
หมดแล้ว มันต้องให้เลือดสูบฉีดเป็นปะคะ
สูบฉีด ที่ไปใช้ ฝนตกลูกฝนตก เอาวินเนอร์
ครับบอสครับ
เป็นไงรอบนี้โชว์เปยัง
เป็นแล้วฮะ
เปแล้วรับบทอะไรไม่ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ฮะยังเลยฮะ
ซ้อมยัง เพลงรอบนี้เปยังเพลงอะ
อะไรนะฮะ
เพลงรอบนี้เปไป
ต้องต้องลองซ้อมดูครับมันยังยังไม่ได้
ยังไม่ซ้อมรอดนตรีใช่ไหมเนี่ย
ครับต้องรอตัวนี้
โอ้ยดนตรีให้น้องเคมปัสรอได้ไงเนี่ย เออไม่มีอาชีพเลย เดี๋ยวมัน
ยังไม่ร้อยยังไม่ร้อย
น้องเต้ลังสิมันรอบนี้โชว์
โอ้วันนี้โชว์
รอบเมื่อก่อนเป็นจินตลา
เต็มครับ ครับผมรอบนี้ <laughs> รอบนี้ขอหล่อๆบ้างครับ รอบนี้
ขอรอบอก
ครับผม
รอบนี้โชว์อะไรคนเนี้ย
ครับ
โอ้หลบฝนกัน
โชว์ โชว์แบบ แบบแบบเป็นความลับครับ
ความลับ
โชว์แบบเป็นความลับ
เพลงช้าหรือเพลงเร็ว
เป็นเพลงเร็วครับ เพลง
เพลงเร็วเพลงผู้ชายหรือผู้หญิงนี่
สไตล์ เพลงผู้ชายครับ สไตล์กหลอกแรกๆครับ
อ๋อ โอเครอลุ่นพี่น้องรอให้กำลังใจ ทุกคนนะครับว่าเหตุการณ์ออกมาแล้วจะเป็นจังใดเด้อฝนตกมา โอเคพี่น้องเอาไว้เจอกันซ้ำนี้นะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีมิใช่โชคดีมีสวัสดีพี่น้องสวัสดีครับ
ไลฟ์ไปสองวัน